ทุกคนครับสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับช่องรู้รู้กันเลยนะครับก็วันนี้เราจะมาให้เจ้าแมวกับเจ้าฉลามมาต่อสู้กันนะครับถ้าเกิดใครไม่รู้จักฉลามไปดูใน TikTok ผมก็ได้นะครับชื่อว่าบูลลี่นะครับเป็นของพี่ผมนะครับส่วนแมวน้อยน่ารักนะครับเป็นของผมนะครับผมและส่วนกรรมการหมาน้อยน่ารักนะครับกำลังนอนอยู่นะครับ นะครับผม
อีห่มมาห่มด้วย
คือเจ้าหมาจะนอนนะคะก็เลยจะไม่รู้ว่าใครชนะใครแพ้นะครับหรือใครโกงนั่นเองนะครับ แล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ ไป
เอ้
ฉลามฉลามต้องชนะอยู่แล้ว
เมียวเมียวจะจัดการทำลายล้างเจ้าให้หมดเลยอ้า อ้า
ไม่ใช่
อ้า อ้า อ้าหยุดก่อนเลย หยุดก่อน ไอ้ ให้เมียวได้ปล่อยพลังบางสิ
พลังคลื่นวา
เมียว
เออ ยังไม่มีวันแพ้หรอกนะฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยจะนี่นะครับ เมียไม่มีวันแพ้หรอกเชื่อจ้า ตกไปเลยว้าย
อ่า
ฮ่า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 
อ่ะเมียว อ่ะ เมียวเดี๋ยวเมื่อกี้เราตกลงไปแล้ว เป็นจุดที่เหมียวได้เปรียบจะทำให้อยู่ดีๆเราถึงวาบขึ้นมาไม่ได้
นี่คือกฎไงย่า ย่า ย่า
เล่นได้แล้ว
พลัง ทาสแมวทาสแมวจงไปฆ่าเจ้าฉลามซะปิ้ว
ไม่ใช่จบสถานเลย อืม เหมียว
พลังบาเลีย
เออ เหมียวเจ็บมากเลยเหมียวคิดว่าเหมียวจะแพ้แล้ว
พลังวาลีเทพแห่งราชาฉลามจ้าปิ้วจู
เออ เอะเหมียวตาย
อะไรนะหัวใจสีทองขอบคุณนะเอา แมวมีหัวใจสีทองที่มาช่วยไว้ขอบคุณนะ
ฮ่า เหมียว
อี หน่อยแน่ เจ้าแมวไม่ตายสักทีหนึ่ง งั้นก็ได้เวลาเอาจริง
เออเฮ้ยเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเหรอมีคนโกงบ้างไหม
ไม่มีเลยแต่นอนต่อไปนะครับกรรมการ
อ้า
พลังเทพแห่งวาลีเทพแห่งราชาฉลาม เจ้าแมวต้องการ
เบี้ยว
คลื่นแห่งน้ำ
เบี้ยวจะหลบอ่า เอ
อย่าตัดไปตอนที่เจ้าเหมียวฟื้นมาครับ เหมียวฟื้นแล้วเกิดอะไรขึ้นเหรอนี่นี่นี่พลัง
อืม
วาลีเทพแห่งฉลาม
คราวนี้เหมียวไปเจ็บแล้วล่ะ
นี่นี่
เอออ้าวอ้าว
จงตายซะวิชาช่วงชิงวิญญาณแห่งวาลี
เออ เออ
ฮะ
เหมียวตาย
รอบนี้ครับฉลามเป็นฝ่ายชนะแมวเป็นฝ่ายแพ้นะครับกรรมการครับหนึ่งแล้วครับ
เออเออ เจ้า ไม่ดีหายไปไหน
คือท่านครับฉลามเป็นฝ่ายชนะครับ
เออโอเคเจ้าฉลามเจ้าชนะโอเคตอนนี้ เดี๋ยวคงจะเล่นเกมต่อแหละ
ให้ช่วยรางวัลไปเลย ส่วนเจ้าแมวนี่เลยตายไปจ้ะ
เอาละคงจะดูคลิปต่อ
บายบายครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ